ความรักภาคปฏิบัติรู้แจ้งในความรัก เข้าใจมิติของความรักถ้าไม่เข้าใจความรักชีวิตก็ไม่มีความหมาย เพราะว่าปวงชนไม่รู้ว่าความรักคืออะไรความรักมาจากไหน จงเริ่มพิจารณาว่าเรามาจากไหนเรากลายมาเป็นผู้ที่ถูกทิ้ง ให้ตกหล่นอยู่ข้างทางนี้ได้อย่างไรถ้าหากว่าเราไม่สามารถหาคำตอบนี้ได้เราก็จะกลายเป็นผู้ล่องลอยไปตามกระแสแห่งวัฏสงสารนี้ไปเรื่อยๆเป็นผู้ไร้จุดหมายปลายทางเราไม่ควรจะยินดีกับสถานการณ์เช่นนั้นถ้าหากว่าเราคิดว่าเรากำลังพบกับทางตันในชีวิตเสียแล้วทางแก้ที่ง่ายที่สุดและได้ผลในทันทีก็คือความรักซึ่งหมายความว่าเราจะต้องดำรงอยู่ด้วยความรักเมื่อวันใดเราหมดความรักชีวิตของเราก็จะสิ้นหวังด้วยเช่นกัน ดังนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยการใช้ความรักเป็นเครื่องมือสร้างความสุขที่แท้จริงรู้แจ้งในความรักและสัมผัสความรักที่แท้จริงถ้าหากทุกคนเปิดใจยอมรับความจริงในเรื่องของธรรมะเชิงคู่ซึ่งหมายถึงปฏิกิริยาของความรักนี่คือการยกระดับจากธรรมะเชิงเดี่ยวไปสู่ธรรมะเชิงคู่ที่มีความรักเป็นแกนกลาง เจริญปัญญาวิชารู้แจ้ง